เปิดเต็นท์เข้ามารูดซิปปุ๊บปุ๊บพวกมึงออกมาดิ ผมก็เฮโยก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ็คสมชื่อครับ ก็กราบสวัสดีน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สวัสดีน้องๆจาก TikTok ด้วยนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปคลิปนี้เรื่องเล่าในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเล่าของการเข้าค่ายลูกเสือนะครับก็มีน้องๆนะครับขอกันเข้ามาเยอะแล้วนะครับในคอมเมนต์เออพี่เห็นนานแล้วแหละแต่ว่าการเข้าค่ายลูกเสือในครั้งเนี้ยพี่จำเรื่องราวไม่ได้เว้ยจำได้แค่นิดเดียวอะอืมแต่ว่าพี่ได้ไปถามแบบเพื่อนๆมาแล้วอ่ะแล้วพี่ก็ได้ข้อมูลมาแล้วว่าเอ้ยตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเหตุการณ์มันเป็นยังไงเป็นยังไงเงี้ยอ่ะเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็จะมาเอามาเล่าให้พวกเองฟังแล้วกันนะครับอ่ะก็ก่อนที่จะไปฟังนะครับพี่ขอเกริ่นกันเลยนะครับว่าคือตอนนั้นอะจากศัตรูคู่แค้นเปลี่ยนแปลงเป็นมิตรภาพที่ดีเว้ยเออคือตอนนั้นอะมันมีหมูเสือครับคือหมูเสือเนี่ยคือมันขี้ฟ้องครับไม่ว่าพี่จะเอาขนมมากินเสียงดังอะไรเงี้ยไม่นอนมันก็ฟ้องครูฝึกครับแล้วครูฝึกก็มาลงโทษผมซึ่งทำให้พวกผมอะไม่ชอบไอ้หมูเสือเลยครับแต่ว่าตอนหลังมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้พวกผมกับไอ้พวกหมูเสือรักกันมากขึ้นเรื่องราวมันจะเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวพี่เอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละก็ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับเออก็ช่วงนี้ก็ยอดวิวก็ตกนะอืมโคตรน้อยใจเลยเล่นเกมก็ไม่มีคนดูเอ้ยพี่จะเลิกทำแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็ไปฟังกันเลยแล้วกันนะครับยาฮูโอเคครับผมก็ขอย้อนเวลากลับไปอีกตามเคยนะครับก็ย้อนแม่งทุกคลิปเลย <laughs> ก็คือตอนนั้นอะในโรงเรียนผมใช่ไหมอ่ะมันก็จะมีการเข้าค่ายแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าการเข้าค่ายอะไรก็คือเขาจะแต่ละโรงเรียนนะเขาจะให้ส่งตัวแทนไปครับประมาณสิบกว่าคนเออก็คือเขาจะเป็นอาสาสมัครสมัครใจอะที่จะไปเข้าค่ายนั้นอะอ่ะซึ่งผมก็ไปเข้าค่ายครับด้วยเหตุผลที่ว่าผมไม่อยากเรียนผมก็เลยไปเข้าค่ายครับไม่ใช่เพราะว่ากูอยากไปแล้วนะเอาจริงอะกูไม่อยากเรียนเออ <laughs> ก็การเข้าค่ายเนี่ยมันก็คือแบบว่าโรงเรียนเขาไม่บังคับใช่ไหมอ่ะเขาก็จะให้มีใบมาให้ผู้ปกครองเซ็นอย่างเงี้ยอ่ะผมก็เอาใบไปให้แม่เซ็นครับว่าผมจะไปเข้าค่ายนะอะไรอย่างงี้อย่างงี้ก็พอเซ็นเสร็จปุ๊บฟังคุณครูก็ทำเรื่องให้อาจารย์ประจำชั้นนะว่าเดี๋ยวผมจะไม่อยู่สามวันที่จะไปเข้าค่ายก็เหมือนกับเป็นตัวแทนโรงเรียนนะอ่ะไปเข้าค่ายอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกโรงเรียนนะเขาก็ต้องส่งตัวแทนมาเงี้ยไปเข้าค่ายเออซึ่งผมผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นการเข้าค่ายอะไรนะตอนนั้นนะแต่เป็นเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยแต่วัตถุประสงค์อะคืออะไรไม่รู้เว้ยคือเขาให้แต่ละโรงเรียนนะส่งตัวแทนไปอ่ะผมก็ได้ไปกับพวกเพื่อนๆครับเพื่อนๆชาวแก๊งแล้วก็ตอนเช้าครับก่อนที่จะไปสถานที่ฝึกใช่ป่ะอ่ะพวกผมก็จะมารวมตัวกันแล้วก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งครับคือไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นลูกคุณหนูอ่ะพ่อแม่มันมีตังค์อ่ะเออคือมันไปเข้าค่ายอ่ะครั้งเนี้ยมันเอากระเป๋าไปสองกระเป๋าครับก็คือมีกระเป๋าสะพายใช่ป่ะอ่ะแล้วก็มีกระเป๋าลากเหมือนกระเป๋าเดินทางอ่ะตอนแรกผมก็คิดว่าไอ้กระเป๋าเดินทางอะนะเอาไว้ใส่เสื้อผ้าที่ไหนได้ไอ้กระเป๋าลากที่กระเป๋าเดินทางอ่ะโอ้โหในกระเป๋าใช่ไหมขนมเต็มเลยอ่ะโอริโอเบงเบงเซี่ยงไฮ้เลมาเป็นแพ็คอะโอริโอนี่หนึ่งแพ็คเบงเบงหนึ่งแพ็คเซี่ยงหงเซี่ยงไฮ้นี่อีกสามสี่แพ็คโอ้โหแบบเยอะจัด คือแบบอิ่มคือตอนนั้นพวกผมแบบโอ้โหหวานปากเลยครับเพื่อนผมคนนี้มานี่พ่อแม่มันเตรียมขนมมาให้นี่หวานปากเลยครับกะว่าเอ้ยตอนกลางคืนนี่กะจะซ้อยกินเลยนะตอนนี้ครับโรงเรียนครับก็ได้เอารถมารับก็ได้ไปที่สถานที่อ่ะพอไปถึงสถานที่นั้นปุ๊บแต่ละโรงเรียนครับก็จะมารวมตัวกันก็จะมาฟังครูฝึกอธิบายว่าการเข้าค่ายครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรอะไรยังไงเงี้ยเออแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วไอ้ส่วนเนี้ยเขาก็จะมาอธิบายกฎเกณฑ์ครับว่าห้ามนู้นห้ามอย่างนี้เออแล้วก็มีข้อห้ามหนึ่งครับเขาบอกว่าห้ามนำขนมหรืออาหารเข้ามาในค่ายเออก็คือตอนค่ายตอนนั้นนะค่ายมันจะเป็นป่าเว้ยเหมือนป่าจริงๆเลยเออก็ที่ไม่ให้เอาเข้ามาอาจจะเป็นเพราะว่าทิ้งขยะทรงอะไรเงี้ยคือตรงนั้นมันเป็นป่าเว้ยเออคือเขาอาจจะอนุรักษ์เอาไว้งั้นนะเออประมาณนั้นแหละเขาบอกว่าห้ามนำขนมหรืออาหารอะไรเข้ามาในค่ายเป็นอันขาดไอ้ชิบหายแล้วพวกผมขนมเต็มกระเป๋าเลยอะมึงคิดดูจะให้ทำไงอะคราวนี้พวกผมก็มองหน้ากันแล้วครับเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยเงียบๆเอาไว้อย่าไปบอกใครเราแอบกินได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกขยงขยะเงี้ยก็ทิ้งในกระเป๋านั่นแหละอะคราวนี้มีการพูดคุยเลยเสร็จปุ๊บคราวนี้เขาก็ให้จับฉลากครับแต่ละโรงเรียนว่าจะได้หมู่อะไรเขาก็ให้ส่งตัวแทนไปหนึ่งคนเพื่อนผมก็จับได้หมู่กวางครับซึ่งของผมเป็นหมู่กวางแต่ละโรงเรียนก็จะเป็นหมู่นั้นหมู่นี้หมู่เสือหมู่ช้างหมู่แรดหมู่กระทิงหมู่เต็มไปหมดเลยเออตอนนั้นอ่ะอ่ะแล้วคนนี้ครับเขาก็จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเอาตัวแทนมานะแต่งตั้งหัวหน้าหมู่กันแล้วก็มาเอาเต็นท์แล้วก็ไปกางกันเพราะว่าสองคืนนี้เราจะนอนเต็นท์ไอ้ห่าคนแบบทั้งนั้นก็ฮือกันเฮ้ยเพื่อนนอนเต็นท์แล้ววะเอ้ยเอ้ยคือแบบจะกางเต็นท์ยังไงว่ากางเต็นท์ไม่เป็นเว้ยอะไรเงี้ยคือตอนนั้นนะคุณครูเขาไม่ได้แจ้งเว้ยว่าให้นอนเต็นท์เออเขาไม่ได้บอกเว้ยว่าให้นอนเต็นท์เขาไม่ได้บอกอะไรเลยเขาบอกว่าเป็นการเข้าค่ายสนุกสนานอย่างนี้อย่างนี้ไอ้ห่าพวกผมก็มาที่ไหนได้ครับต้องนอนเต็นท์ครับแล้วก็กางเต็นท์คือแบบนอนเหมือนแบบอยู่ในป่าจริงๆเลยใช้ชีวิตอยู่ในป่าจริงๆเลยอะคราวนี้ครับก็ไปเอาเต็นท์แล้วก็มากางเต็นท์กันตอนนั้นพวกผมก็กางไม่เป็นหรอกเอาจริงๆนะอ่ะแต่ก็ยังมีคุณครูของแต่ละโรงเรียนอ่ะเขาก็มาช่วยกันช่วยกันกางแล้วคราวนี้ครับหมู่ผมครับกางเต็นท์แม่งช้าสุดอะเอาง่ายๆอะคนอื่นแบบเขาเป็นรูปเป็นร่างแล้วคือเต็นท์มันจะเป็นเต็นท์ใหญ่นะเว้ยคือแบบนอนได้ประมาณสิบกว่าคนนะคนอื่นนี่เขาแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นรูปเป็นร่างเต็นท์แล้วตอกสมงสมอเรียบร้อยของกูนี่แบบหืมยังแบบยังแยกชิ้นส่วนไม่ถูกเลยว่าไอ้เฮียชิ้นส่วนนี่เอาไว้ทำอะไรวะเฮ้ยไอ้สมอนี่มันคืออะไรวะยังไม่รู้เรื่องฮาเลยเลยแล้วประเด็นสำคัญเลยอะไรรู้ไหมคุณครูก็กางไม่เป็นครับโอ้โหหนักไปกว่านั้นเลยทำให้พวกผมแบบปวดหัวเลยครับคุณครูก็อาจได้ไปถามแบบ <laughs> ถามกลุ่มอื่นครับว่าไปถามคุณครูจากโรงเรียนอื่นว่าเฮ้ยมันกางยังไงยังไงเงี้ยอะจนแม่งโรงเรียนอื่นกางเสร็จหมดแล้วไอ้มูเสือจำไอ้มูเสือไว้นะไอ้มูเสือเนี่ยมันจะอยู่เต็นท์ตรงข้ามผมครับมันก็พูดขิงหมู่ผมแหละเฮ้ยไอ้เหี้ยเราเสร็จไอ้นี่เลยว่าหมู่แรกเลยว่ากางเต็นท์เสร็จหมู่แรกเลยว่ะเออเงี้ยมันก็ขิงและขิงใส่ผมแล้วซึ่งแบบมันก็จะพูดให้หมู่ผมได้ยินแหละเพราะว่ามันอยู่กันตรงข้ามเลยเต็นท์ตรงข้ามเลยอะของมันไอ้หมู่เสือนั่นมันเสร็จแล้วเป็นมันคือมันเสร็จแล้วอะพร้อมนอนเลยอะของผมนี่แม่งเพิ่งตอกสมอเพิ่งกางเป็นเต็นท์เพิ่งเอาเชือกมาพันโอ้โห กว่าจะเสร็จพอเสร็จปุ๊บคราวนี้ครูฝึกครับเขาก็ให้เอาไม้พองมาอ่ะพอเขาก็แจกไม้พองให้แต่ละคนแต่ละคนเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ตั้งไม้พองเป็นสามเหลี่ยมใช่ปะให้เอามาแบบประกอบกันอะเป็นสามเหลี่ยมอะเออกูจะบอกไงว่าเป็นสามเหลี่ยมอะเออนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าจะทำยังไงก็ได้ครับห้ามให้ไม้พองอันเนี้ยล้มเป็นอันขาดถ้าไม้พองเนี่ยล้มแล้วแบบพี่เลี้ยงหรือครูฝึกเห็นแล้วมาแจ้งกับเขาอะเขาจะทำโทษครับหมู่นั้นทั้งหมู่ถ้าไม้พองล้มปุ๊บไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าจะอาบน้ำกินข้าวเล่นอยู่หรือทำอะไรอยู่คุณก็ต้องมาตั้งไม้พองให้เป็นเหมือนเดิมให้ได้ก่อนที่จะครูฝึกมาเห็นก็คือตอนนั้นเลยพวกผมก็อ่ะทำทุกวิธีทางครับที่จะไม่ให้มันล้มเป็นอันขาดทำให้มันแน่นหนาที่สุดอะก็คือไปเอาแบบก้อนหงก้อนหินมาเงี้ยอ่ะค้ำเอาไว้แล้วก็ที่ตรงนั้นมันจะเป็นดินใช่ไหมผมก็เอาไม้พองกระแทกกระทุ้งกระทุ้งให้มันแบบให้มันเจาะดินปักดินเข้าไปอะเพื่อให้มันแน่นหนาที่สุดแล้วก็เอาหินมาประกบประกบประกบล้อมรอบไว้เพื่อจะไม่ให้มันล้มวันแรกอะกิจกรรมอะจะยังมีไม่ค่อยเยอะนะเว้ยแล้วพอทำไอ้สามเหลี่ยมไม้พองนั้นเสร็จปุ๊บคราวเนี้ยเขาก็จะให้พักอะไปกินข้าวก็คือพักเที่ยงอะแบบตอนนั้นมันก็บ่ายๆแล้วอะก็คือตอนเช้ากิจกรรมยังไม่มีอะไรมากมันจะไปหนักช่วงวันที่สองเลยอะแล้วพออันนี้ครับเขาก็ให้พักไปกินข้าวครับก็กินข้าวเสร็จปุ๊บก็กลับมานอนในเต็นท์ครับก็คือไม่มีกิจกรรมอะไรไงเขาก็ให้พักตามอัธยาศัยนอนในเต็นท์เดี๋ยวช่วงเย็นครับเขาก็จะเรียกมาทำกิจกรรมอีกทีนึงอ่ะในช่วงนั้นผมก็กินข้าวเสร็จก็มานอนกับเต็นท์ที่เพื่อนก็นอนแบบเฮฮาพวกผมก็ได้หยิบขนมมาส่วนหนึ่งมากินครับเออก็อ่ะโอริโอเซี่ยงหงเซี่ยงไฮ้ผมก็นอนกินเซี่ยงไฮ้อ่ะอ๋อสบายใจเฉิบนอนกินกินได้สองชิ้นแค่นั้นแหละอยู่ๆครับครูฝึกเปิดเต็นท์เข้ามารูดซิปปุ๊บปุ๊บพวกมึงออกมาดิผมก็ เออเงียบครับนั่งเงียบกูนี่ปากค้างเลย ปากกูกำลังกินเซี่ยงไฮ้อยู่เลยอะ <laughs> หลักฐานคามือเลยกูกำลังกินอยู่เงี้ย เออ พวกมึงออกมาดิพวกผมก็ออกไปครับเขาบอกว่าเอาขนมออกมาให้หมดด้วยเพื่อนผมก็ลากกระเป๋าไปครับและไอ้คนนะโรงเรียนอื่นมันเห็นมันก็โอ้โห ขนมเต็มเลยเว้ยอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหมันตกใจอะคือขนมมันเยอะจัดเลยแบบกระเป๋าเดินทางอะ <laughs> คือแบบโคขนมโคตรเยอะเลยแล้วก็ไอ้ครูฝึกครับเขาก็บอกว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามนำขนมอะไรเข้ามาไม่งั้นเดี๋ยวขยะมันจะทิ้งเรี่ยราดเพราะเนี่ยมันเป็นที่ที่สงวนอะไรเขาเขาก็ไม่รู้ห้ามมีขยงมีขยะอะไรเงี้ยคราวนี้ครับครูฝึกเขาก็อ่ะมันเป็นกฎไงก็คือมันมันผิดกฎของสถานที่เงี้ยเขาก็เลยไปเรียกคุณครูโรงเรียนผมมาครับแล้วซึ่งเขาก็ได้คุยกับคุณครูผมอะว่านี่คุณครูครับไม่ได้บอกนักเรียนหรอครับว่าห้ามนำขนมเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งคุณครูตอนนั้นนะเขาไม่ได้แจ้งจริงๆนะเว้ยคือเขาไม่ได้บอกอะไรพวกผมเลยว่าการฝึกมันจะเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยเขาไม่ได้บอกเลยเขาบอกว่ามาเข้าค่ายลูกเสือครั้งนี้ก็คือแบบเฮฮาสนุกอะไรเงี้ยอ่ะก็ทำให้พวกผมไปแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะเว้ยเป็นการฝึกที่แบบโหดแบบโหดสัตว์เลยคือแบบเหมือนการฝึกต้องหงทหารจริงๆเลยอ่ะเออแบบนั้นเลยนะเว้ยนี่คุณครูเขาก็บอกว่าเออไม่ได้แจ้งนักเรียนครับเรื่องขนมอะไรอย่างงี้อ่ะคราวนี้ครับครูฝึกเขาก็ได้แบบได้ว่าได้เอ็ดคุณครูไปเลยอะว่าแบบนี่เป็นครูภาษาอะไรถึงแบบไม่แจ้งนักเรียนให้ทราบอะไรอย่างงี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์เงี้ยเอาขนมเข้ามาเงี้ยอ่ะแล้วงี้คุณครูเขาก็เขาก็ขอโทษครับเขาก็ให้ริบขนมไปทั้งหมดเลยอ่ะก็ขนมกูก็ถูกยึดไปเลยครับ คราวนี้พวกผมก็เซ็งครับก็งงครับว่าเอ้ยอยู่ๆเขาจะมารู้ได้ไงว่าพวกผมมีขนมจริงปะคือแบบอยู่ๆเดินมาเปิดเต็นท์เลยอย่างเงี้ยเหรอ เออคือแบบเต็นท์อื่นก็ไม่ได้ค้นนะคือเต็นท์ผมเต็นท์เดียวคราวนี้เพื่อนผมก็แบบมันต้องมีคนบอกดิว่าเอาจริงๆนะแล้วก็เพื่อนผมอีกคนครับมันก็บอกว่ามันมีไอ้หมู่ตรงข้ามอ่ะคือไอ้หมู่เสือมันไปฟ้องคือตอนนั้นอ่ะเพื่อนผมอ่ะมันเห็นครับเพราะว่ามันออกไปเยี่ยวแล้วมันก็เห็นพอดีว่าไอ้หมู่เสือมีอยู่คนนึงอ่ะมันไปไปฟ้องครูฝึกคราวนี้ครับเพื่อนผมมันก็โอ้โหพอรู้อย่างนี้ว่ามีคนฟ้องครับว่าไอ้หมู่เสือฟ้องเพื่อนผมก็ไปที่เต็นท์ของไอ้หมู่เสือเลยครับเพื่อนผมมันก็ไปถามว่าเฮ้ยมึงไปเสือกบอกครูฝึกทำไมวะและไอ้นั่นนะมันตอบมาว่าอะไรรู้ไหมแล้วมึงเสือกเอาขนมมาทำเหี้ยอะไรล่ะโอ้โหพูดซะแบบกูอยากต่อยจัดเลยอะเออคือตอนนั้นมึงแล้วมึงมาเสือกอะไรด้วยว่าอะไรเงี้ยผมตอนนั้นซึ่งผมก็แบบบอกเพื่อนนะว่าเฮ้ยมึงใจเย็นๆก่อนอะไรเงี้ยแบบคือแบบมันต่างโรงเรียนเนี่ยเข้าใจปะเออเดี๋ยวแบบจะมีเรื่องต่างโรงเรียนเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ไงเออแล้วคือแบบมีเรื่องในค่ายเงี้ยกูว่าแม่งถ้าโดนลงโทษนี่แบบไม่ใช่เบาๆแน่นอน <laughs> เฮียคราวนี้ครับผมบอกเฮ้ยใจเย็นก่อนอะไรเงี้ยอ่ะก็ได้แบบมีปากมีเสียงกันคราวนี้ก็แบบสองหมู่นี่ก็คือเคืองกันแล้วอะอ่ะหมู่ผมกับหมู่เสือนี่ก็คือแบบเป็นศัตรูกันแล้วมีเป็นอริกันแล้วอะตอนเนี้ยคราวนี้ครับพวกผมก็เข้ามานั่งเครียดเลยก็คือแบบโหโดนริบขนมไปก็คือแบบไม่ได้กินขนมแล้วขนมแม่งเยอะด้วยอะเออมันคือมันไม่ใช่น้อยๆอะอ่ะจริงไหมก็คือวิบอะเอาจริงๆอะพวกผมก็วางแผนเฮ้ยเชี่ยแม่งหมั่นไส้ว่ะเอาจริงๆนะคือแบบจะแก้แค้นมันยังไงดีว่าอะไรเงี้ยอะก็ได้คิดแก้แค้นเอออะไรงี้กันแล้วก็คุณครูครับตอนเย็นครับเขาก็เรียกไปทำกิจกรรมเหมือนเดิมก็คือกิจกรรมก็ตอนนั้นเข้าค่ายก็จะเป็นแบบอะไรนะร้องเพลงอะไรเงี้ยแนะนำตัวตอนนั้นอะเออช่วงเป็นกิจกรรมช่วงเย็นนะเขาก็จะมีแบบว่าร้องเพลงแนะนำตัว แล้วก็มาเต้นอะไรกันอย่างเงี้ยเออสนุกสนานเฮฮาแล้วก็พอก่อนเข้านอนนะเขาก็จะให้ไปอาบน้ำคราวนี้พอตอนอาบน้ำใช่ไหมคือทุกคนนะก็ต้องไปอาบน้ำใช่ไหมเพื่อนผมครับมันแก้แค้นไอ้มูเสือโดยการที่แบบไปทีบไอ้สามเหลี่ยมไม้พองอ่ะเออให้มันล้มพอล้มปุ๊บคราวเนี้ยพวกมันนะก็ต้องรีบใช่ไหมคือพวกมันอาบน้ำอยู่อ่ะมันก็ต้องรีบมาตั้งไม้พองครับคือตอนนั้นกูเห็นพวกมันอะสระผมอยู่เงี้ยโอ้โหฟองแม่งเต็มหัวกันเลยคือแบบใส่กางเกงในตวงเปียกโซกสระผมสบงสบู่นี่แบบเต็มตัวเลยแม่งก็ต้องนุ่งผ้าขนหนูอะออกไปตั้งไม้พองอะไอ้นั่นแม่งหัวแม่งนี่แบบเต็มไปด้วยฟองอะเต็มด้วยยาสระผมอะมึงคิดดูดิต้องออกไปตั้งไม้พองนะเออเพื่อนผมแม่งแสบจัดผมก็ต้องแกล้งแก้ผ้าออกไปตั้งไม้พองอ่ะคราวนี้กูได้แก้แค้นในหมู่เสือนี่แหละแต่ก็ยังไม่พอเอาจริงๆนะกับสำหรับขนมที่แบบโดนยึดไปอ่ะเออคราวนี้ครับไอ้หมูเสือมันก็ต้องแบบเอาจริงอะมันก็คงอาจจะรู้แล้วอะว่าใครแกล้งมันอะจริงไหมเออก็คือแบบมันก็ต้องรู้อยู่แล้วอะอยู่ๆไม้พองมันจะล้มแน่กูถามจริงจริงไหมถ้าแบบไม่ล้มแรงอะไรขนาดนั้นเลยแล้วล้มแม่งล้มอยู่หมู่เดียวหมู่อื่นไม่ล้ม <laughs> คิดดูดิคราวนี้ครับพออาบน้ำเสร็จปุ๊บครูฝึกเขาก็เรียกไปประชุมอีกเหมือนเดิมก็คือคุยอะคุยห้าอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็ปล่อยให้ไปนอนครับพอช่วงเวลานอนแน่นอนอยู่แล้วครับก็ไม่ได้นอนครับ คือมันเป็นทุกที่แหละเอาจริงๆนะทุกคนแหละจริงแม่น้องๆน้องๆเวลาไปเข้าค่ายลูกเสือเวลาเขาปล่อยให้นอนนะพวกมึงนอนกันไหมไม่นอนหรอกไอ้เหี้ยก็คือแบบคุยเล่นกันคือมันนอนไม่หลับมันอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยจะนอนอีกทีก็นู่นแหละตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนนะหรือแม่ก็แบบทุกคนนอนกันหมดแล้วถึงจะนอนอ่ะคราวนี้พวกผมก็เล่นกันเสียงดังคือเอาจริงๆอะพวกผมก็เสียงดังจริงแหละตอนนั้นอะคือแบบดังแบบโอ้โหเหี้ยกรี๊ดกราดแบบโอ้โหดังจัดอะจนไอ้มูเสือครับมันแม่งเหมือนเดิมครับขี้ฟ้องจัดไปฟ้องครูฝึกครับว่าพวกผมเสียงดังคราวนี้ครูฝึกก็มาครับเหมือนเดิมเลยเหมือนภาพเดิมเลยอะอยู่ๆมาเปิดเต็นท์ปึ๊บพวกมึงออกมาดิ เลี้ยงแถวหน้ากระดาน ผมก็เลี้ยงแถวว่าปึ๊บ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 แล้วก็ไอ้พวกโรงเรียนอื่นนะมันก็แบบเปิดเต็นท์ออกมาดูใช่ไหมเออแล้วก็ไอ้ครูฝึกบอกว่าไอ้โมอื่นนะไม่เกี่ยวอะเข้าไปนอนไม่ต้องออกมาดูคือแบบดุเลยตอนนั้นพวกผมก็แบบชิบหายแล้วเฮียโดนแน่แล้วครูฝึกเขาบอกว่านี่กี่โมงกี่ยามแล้วครับทำไมพวกคุณยังไม่นอนผมก็บอกว่าอ๋อผมนอนไม่หลับครับอะไรเงี้ยผมก็บอกนอนไม่หลับก็อย่าเสียงดังนี่เสียงดังเกินไปอะมีคนเข้ามาฟ้องรู้ไหมอะในเมื่อผมให้คุณนอนแล้วแต่ว่าคุณไม่นอนงั้นคืนนี้พวกคุณก็ไม่ต้องนอนในเต็นท์แล้วกันนะนอนข้างนอกแล้วกันโอ้โหเชื่อไหมคืนนั้นอะกูนอนนอกเต็นท์เว้ยแล้วนอนท่าไหนรู้ไหมเขาบอกให้ผมอะนอนไปอะแล้วก็เขาบอกว่านอนลงไปแล้วก็เอาขาแขนยกขึ้นเพราะให้ผมนอนแบบท่าแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เอาขาแขนยกขึ้นอะยังไงวะจะบอกไม่ถูกเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเออเนี่ยอย่างเงี้ยเขาให้นอนอย่างเงี้ยคือผมทำอย่างเงี้ยทั้งคืนอะคิดดูดิยันตีสามอะถ้าจำไม่ผิดอะคือตอนนั้นอะตั้งแต่กี่ทุ่มวะสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มนี่แหละยันตีสามอะโอ้โหแม่งแบบโคตรทรมานอะเออโคตรเมื่อยอะเอาง่ายๆคือแบบเมื่อยจัดเลยอะก็คือแบบคืนนั้นก็แม่งไม่ได้นอนกูถามจริงมึงจะนอนหลับไหมนอนท่าเนี้ย นอนหลับไหมนอนไม่หลับหรอกครับเออและไอ้มูเสือมันก็ขำครับผมได้ยินและเสียงขำอะไอ้พวกนั้นเพื่อนผมก็บอกเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้มูเสือแม่งขำเราไอ้สัสไอ้พวกมูเสือแม่งก็ขำเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนทำโทษไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัสโหยกูได้ยินเลยอะคือตอนนั้นเราทำอะไรไม่ได้อะเออแล้วพอเวลาประมาณตีสองตีสามเหมือนเขาก็สงสารอะเขาก็แบบอ่ะพอไม่ต้องทำแต่ว่าไม่ต้องนอนในเต็นท์ให้กูนอนนอกเต็นท์กูถามหน่อยกูจะนอนหลับไม่นอนนอกเต็นท์แล้วแบบโอ้โห มันเป็นหญ้ามึงเข้าใจไหมเขาให้นอนตามหญ้าแล้วแบบโอ้โหมันคันอะคือนอนไม่หลับอะคือคืนนั้นอะเชื่อไหมแทบไม่ได้นอนเลยอะก็นอนแบบนอนคุยกับเพื่อนนะแต่ว่าคุยเบาๆนอนแบบนอนดูพระจันทร์นอนดูดาวโอ้โหโคตรชิลอะโอ้โหนอนดูดาวแต่แม่งคันชิบหายเลยโอ้โหคืนนั้นก็คือคืนนั้นอะไม่ได้นอนครับแล้วพอคืนที่สองครับคราวเนี้ยก็ต้องไปท่านประจนภัยใช่ไหมแล้วด้วยความที่แบบพวกกูไม่ได้นอนนะคือแบบง่วงอะคือแบบง่วงจัดเลยแล้วต้องไปไปประจนภัยอะโอ้โหสภาพกูแบบอย่างเงี้ยพวกผมอยู่เงี้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้โหสภาพแบบนี้เลยอะเออแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าในคลิปหน้านะครับเออก็เดี๋ยวคลิปเนี้ยมันจะมีสอง อี พี นะก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไปต่อกันวันที่สองนะครับก็คือฐานประจนภัย และเป็นฐานผจญภัยที่แบบผมแม่งง่วงนอนอะมึงคิดดูดิเออแบบโอ้โหกูจะหลับอะเออข้ามสะพานลิงเนี่ยมึงเห็นสะพานลิงไหมที่เป็นไต่เชือกอะโอ้โหแม่งโคตรทรมานอะแบบคนง่วงนอนแล้วก็ให้กูมาไต่สะพานลิงอะเออแบบแทบตกน้ำอะบอกเลยนะว่าวันที่สองนะเละครับคือแบบว่าเป็นการฝึกที่แบบโหดจริงคือแบบเละเหมือนฝึกทหารเลยอะแบบคุกดินคุกเลนแบบโอ้โหเละอะเออพูดง่ายๆอะก็เดี๋ยวไปต่อกันใน อี พี หน้าแล้วกันสำหรับคลิปเนี้ยก็จะเป็นวันแรกก็จะไม่มีอะไรมากนะก็จะมีแต่เพียงเท่านี้แหละเออก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปต่อกันในคลิปหน้าเลยนะกันนะครับบ๊ายบายยาฮู